รุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าเขาได้นะคะ Classic 100 ได้แรงบันดาลใจมาจากกางเกงยีน ว้าวนะคะนำมาถ่ายทอดผ่านดีไซน์นะ สังเกตไหมคะ ตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยก็คือเข็มขัดใช่ไหมคะ เข็มขัดนี่คือพาดไปรอบด้านเลยนะคะ และที่สำคัญดีไซน์เนี่ยไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ ไม่เหมือนใครแน่นอนไปจนถึงบอกเลยนะว่า detail ด้านหลังตรงนี้เนี่ยเรามีการตัดเย็บให้เหมือนกระเป๋ากางเกงที่เราไม่ได้แค่ตกแต่งนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยเป็นช่องใช้งานได้จริงที่สามารถใส่ของได้เยอะมากนะคะ ผ้าตัวนี้นะคะเราเลือกเป็นเช่นเดิมค่ะ Deluxe Nylon นะคะ ซึ่งเป็นผ้าที่ 1 สีชัด 2 คือคงทนทำความสะอาดง่าย และ 3 ก็คือว่าทนกันน้ำได้เนี่ยถึง 80% เลยนะคะ ตัวนี้เนาะตัวนี้นะคะ ด้านหน้าเลยถ้าพี่ๆสังเกตเนาะเขาจะมีเป็นช่อง2ฝั่งเลยนะคะ เป็นเหมือนกางเกงยีนเป๊ะเลยเพราะดีไซน์มาจากกางเกงยีนเนาะก็จะสามารถใส่ของอเนกประสงค์ได้ เช่นอันนี้ไอก็จะมีใส่เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ฝั่งนี้อย่างอันนี้เนี่ยไอจะใส่เป็นเนี่ยค่ะเป็นเข็มกลัดอย่างนี้เนาะนะคะ เก็บได้เลยเพราะว่ามันหยิบจับง่ายมากๆ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ มีและ2ช่อง ทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูด้านในนิดนึง รุ่นนี้บอกก่อนนะคะว่าแม้จะมีสายเย็บติดตัวนี้มาให้แล้วเนี่ยแต่ความน่ารักของ HADARA ก็คือพี่ๆจะได้สาย crossbody แถมไปด้วย และสามารถเอาไปใส่ได้ตัวนี้นะคะ ได้สาย crossbody hybrid ตัวนี้ไปด้วย ตัวซิปเนี่ยเขาก็จะทำออกมาแล้วก็ ง่ายเลยนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นช่องที่โอ้โห ฟังไหมคะไอให้ดูค่ะ อย่างฝั่งนี้นะคะ เปิดมาปุ๊บเนี่ยพี่ๆจะเจอกับช่องตัวนี้ที่มีโลโก้ HADARA ก่อนเนาะเป็นช่องล้วงอเนกประสงค์ที่สามารถใส่ของชิ้นใหญ่ เช่น ตลับแป้งไซส์ใหญ่พิเศษนะคะ ใครมี cushion นะคะ หรือว่าใครมีของที่เราแบบใหญ่หน่อยอ่ะ ตรงนี้ใส่ได้เลยนะคะ ซึ่งข้างๆกันเลยเนี่ยเขาจะมีช่องสำหรับใส่ลิปสติก mouth spray นะคะ หรือว่าน้ำหอมเนี่ยอีก 3 ช่อง ว้าวมากนะคะ ตรงนี้คือใส่ไปได้เลยนะคะ ก็เรียกว่าพกไปเนาะมันสบายๆอ่ะแล้วก็ดูดีมากๆนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะทำเป็นนะคะ ด้านบนจะเป็น Zip Safety ขออนุญาตเปิดให้ดูนะคะ Zip Safety ตัวนี้เนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะใส่นะคะ เช่นนะคะ สมุดบัญชีธนาคาร พาสปอร์ต อย่างเงี้ยนะคะ ใส่ไปได้เลย หรือเผลอๆนะ ไอคิดว่าถ้าพี่ๆมีชิ้นใหญ่หน่อยก็ใส่ได้ เพราะเขาทำมาค่อนข้างลึกเลยนะคะ เรา double layer เห็นไหมคะ Zip Safety อยู่ตรงนี้เนาะสองฝั่งนะคะ ก็จะทำเป็นช่องล้วงอเนกประสงค์มาให้ ตัวนี้อ่ะฝั่งนี้ใส่ยาเนาะ ฝั่งนี้ใส่ทิชชู่เปียกเอาไว้นะคะ เนี่ยก็จะเหลือพื้นที่โล่งๆแบบนี้ เดี๋ยวขออนุญาตลองใส่พวก iPad ให้ดูแล้วก็โน้ตบุ๊กด้วยว่าใส่ได้ไหมนะคะ โน้ตบุ๊ก 13 นิ้วลองดูว่าใส่ได้ไหมนะคะ โน้ตบุ๊ก 13 นิ้วใส่ได้นะคะ ใส่ได้ใส่ได้นะคะให้ดูนะคะ เนี่ยพอปิดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะไม่รู้สึกเลยว่ามีโน้ตบุ๊กโอ้โน้ตบุ๊ก13 นิ้วใส่ได้ ถ้า MacBook ใส่ได้ ไอว่า iPad ก็ใส่ได้แน่นอนนะคะ ใครมี iPad mini นะคะ หรือ iPad ปกติมีแท็บเล็ตเอาพกไปทำงานด้วยนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน แล้วก็สามารถใส่ของได้นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวไอลองขอใส่ 2 อย่างเลยได้ไหมเราเอาล่มมาด้วยนะคะว่าถ้าใส่ตุงแล้วเนี่ยกระเป๋ามันยังทรงสวยหรือเปล่านะคะอ่ะเมื่อกี้ไอใส่ iPad ไปแล้วเนาะ ถัดมาเดี๋ยวใส่ร่มพกเพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยใส่ไปเลยนะคะ ถัดมาตัวนี้ค่ะ เป็นกล่องแว่น ดูดิพื้นที่เยอะมาก พื้นที่เยอะมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีกอันนึงเดี๋ยวขออนุญาตใส่โน้ตบุ๊กเข้าไปเลย สมมุติว่าพี่ๆเอาไปทำงานด้วยนะคะ ใส่ได้นะคะพี่ๆ มีขวดน้ำอีกสักขวดหนึ่ง นี่ ว้าว ไม่เสียนะคะ ให้ดูค่ะ ทรงยังสวยอยู่นะ ใบนี้ใหญ่พอที่จะใส่ A4 ได้นะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ดีไซน์เขาจะทำออกมาเหมือนกางเกงยีนเลยข้างหลังเนาะ จะมีอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้เนี่ยสองฝั่งเลยจะเป็นช่องล้วงอเนกประสงค์ใส่โทรศัพท์มือถือเครื่องใหญ่แบบนี้นะคะ ลงไปได้เลย ใครมี power bank ใส่ลงไปได้เลย และก็ยังทำเป็นตัวนี้เป็นซิปนะคะ ที่สามารถใส่ของได้อีกทั้งสองฝั่งเลย นะคะ ตัวนี้สามารถใส่ได้นะคะเนี่ยมีสเปรย์แอลกอฮอล์ตัวนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้ารวมแล้วในรุ่นนี้จะมีช่องจัดเก็บ 14 ช่องขนาดค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ความกว้างจากซ้ายไปขวานะคะ จะอยู่ที่ 32 เซนติเมตรนะคะ หรือว่าประมาณ 12.55 นิ้วนะคะ แล้วก็ความลึกของฐานกระเป๋าเนี่ยใส่ได้เยอะมาก เพราะว่าเราทำความลึกมาให้ถึง 12 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความ12 เซนติเมตรก็ประมาณ 4.8 นิ้วประมาณนี้นะคะ แล้วก็ความสูงจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ คือ 22 เซนติเมตรหรือว่าประมาณ 8.6 นะคะ น้ำหนักแค่ 4 ขีดเท่านั้นเองนะคะ 400 กรัมเท่านั้นเอง ตัวนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ส่วนสายสะพายตัวนี้นะคะ ที่เราทำมาให้สายสะพายไหล่ความกว้างของเขาเนาะ ก็คือแค่ประมาณ 2.8 เซนนะคะ หรือว่าประมาณ 1 นิ้วนิดๆเองนะคะ แล้วก็ความยาวของสายตัวนี้จะอยู่ที่ 58 เซนนะคะ หรือว่าประมาณ 22.9 นิ้วนั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวบอกขนาดนะคะของสาย Crossbody Hybrid ที่เราแถมให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ถ้าเราปรับสั้นนะคะ ปรับสั้นสุดแบบนี้ความยาวจะอยู่ที่ 93 เซนติเมตรหรือว่าประมาณ 36.6 นิ้วนะคะ ส่วนถ้าเราปรับยาวสุด ก็คือเอาแบบยาวสุดทั้งสองฝั่งเลยนะ ตัวนี้จะยาวมากเลยนะคะพี่ๆนะคะ ความยาวอยู่ที่ 138 เซนติเมตรนะคะ หรือว่าประมาณ 54.4 นิ้วเนาะ ดังนั้นหมายความว่าพี่จะตัวสูงแค่ไหนนะคะ ใบนี้เอาอยู่แน่นอนเท่มากนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 5 สีค่ะ สีแรกเลยนะคะที่ไอซ์สะพายอยู่ตอนนี้นะคะ สวยไหมคะ ตัวนี้ชื่อว่า Almond Milk นะคะ เขาจะเป็นสีน้ำตาลนูดนะคะ อมแบบอมส้มนิดนึงนะคะ ซึ่งสีนี้เนี่ยจะให้ความรู้สึกสดใสแล้วก็มีชีวิตชีวามากๆ Smoke Gray เขาจะเป็นสีเทาอ่อนที่อมชมพูนะคะ ตัวนี้เขาจะให้ลุคว่าเราเป็นผู้หญิง cool ๆดูทันสมัยละกันนะคะ ดูเป็นสาว elegant ดูแพงดูแบบคุณหนูนะคะ ดีเนาะ อันนี้ชื่อว่า Caramel Brown นะคะ เป็นน้ำตาลคาราเมลที่ดูเรียบหรู ดูสุภาพ แล้วก็ดูเรียบง่ายใช้ได้ทุกโอกาส ใครใส่ยีนบ่อยๆ แล้วไม่รู้จะซื้อสีอะไรดีอะลองเอา Arctic Ocean ดู เพราะว่าด้วยความที่สีเป็นโทนนี้เนี่ยนะคะ ใส่กับยีนอย่างไรก็สวยนะคะ Classic Black ไปไวกว่าเพื่อนแน่นอน เพราะว่า match ง่าย แล้วก็ใช้ได้กับทุกวันเลย สีดำสนิทเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ